ปกติเวลาที่เราไป work on site หรือว่า work at work เนี่ยนะมันก็เข้างาน8โมงครึ่งเลิกงาน4โมงครึ่งมันก็ดูเหมือนจะมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดแต่พอทำงานแบบ
ครับ อืม
work from home นะครับหลายๆท่านนะฮะไม่สามารถจะแยกออกว่าตอนเนี้ยเรากำลังใช้ชีวิตของเราหรือว่ากำลังทำงานเพราะตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็มีไลน์มาเลย1
ครับ
2 3ต้องทำอันนี้4 5 6ต้องทำอันนี้จนกระทั่งถึง2ทุ่มแล้วเราก็อาจจะยังต้องทำงานอยู่เพราะมี request เข้ามาอยู่ตลอดเวลาเราจะทำยังไงดีครับว่าจัดการยังไงกับความเครียดแบบนี้ดี
ครับ เราจะต้องดูเรื่องของเวลานะครับเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอนครับว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยมีการใช้สุขภาพกายใจได้ดีพอไหมนะครับ วิธีการก็คือช่วง7โมงถึง9โมงครับอาจารย์เต้
ครับ
7ถึง9เนี่ยเป็นอะไรที่สมองเขาเปิดรับ
อืมฮึ
สิ่งที่สร้างสรรค์นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องงดการได้รับข่าวสารที่เป็นลบนะครับผม
อืมฮึ
ช่วง7ถึง 9เลยนะครับ
อ๋อ ครับ
สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นไลน์กลุ่มถ้าเผื่อสวัสดีตอนเช้าอย่างนี้โอเคในการที่จะรับเพราะว่าข้อความแบบนี้มันไม่ได้เป็นลักษณะเชิงลบถูกไหม
ใช่
โอ้ตื่นขึ้นมาอันดับแรกีอืมครับ
ใช่พูดในเรื่องดๆ ใช่พูดเรื่องดีๆพูดเรื่องแบบวันนี้เราจะทำอะไรช่วยเหลือกันยังไงให้เห็นถึงความรักความเข้าใจกันในครอบครัว มีอะไรที่เราแบบอยากจะพูดกันดีๆวันนี้เราเป็นห่วงเธอนะเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกัน7ถึง9เนี่ยอาหารเช้าจะต้องบวกด้วยความรักความเข้าใจด้วย
อืม อืมดูเหมือนว่า โดยกลยุทธ์เนี่ยผมพยายามที่จะแอบแกะว่ากลยุทธ์ของอาจารย์ป๊อปคืออะไรดูเหมือนว่าเราจะเริ่มวันด้วยความคิดที่เป็นบวกถูกไหมดูเหมือนว่าเรา
ใช่
กิจกรรมของอาจารย์ป๊อปเนี่ยดูเหมือนว่าอยากที่จะให้เริ่มวันด้วยความคิดที่เป็นบวกเหมือนกับเป็นต้นทุนความคิดที่เป็นบวกไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
7โมงเช้าถึง9โมงเช้า รับเฉพาะเลือกรับเฉพาะสิ่งที่เป็นบวกที่มันจะส่งเสริมหรือยกระดับความคิดหรือว่าอารมณ์ของเราบวกด้วยการที่อาจจะเป็นสนทนากับญาติกับเพื่อนมิตรของเรากับญาติมิตรของเราถูกไหม
ใช่ครับพอช่วง7โมงถึง9โมงเนี่ยนะครับฮอร์โมนความสุขเนี่ยมันกำลังออกมาแบบ
ครับ
ออกมาได้ทีละนิดก็จริงแต่ว่ายิ่งเราคิดบวกมันจะออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืมครับ ครับ ช่วงเวลาต่อไปล่ะครับอาจารย์ป๊อป
คราวนี้ ช่วงเวลา11โมงสำคัญมากอาจารย์เต้
ครับครับ
11โมง11โมงเนี่ยถ้าเรายังนั่งทำงานอยู่หรือยังประชุมอยู่ต้องเปลี่ยนท่าทางร่างกายให้เป็นการยืนการขยับเดินอย่างน้อย6นาที
อืม อย่างน้อย6นาทีต่อทุกๆเท่าไหร่นาทีครับ
เพราะว่า เพราะว่า6นาทีเนี่ยลำไส้มันกำลังเคลื่อนไหวได้11โมงเนี่ยก็ต้องการให้ลำไส้เคลื่อนไหว และถ้าลำไส้มันเคลื่อนไหวเนี่ยอารมณ์โมโหจะไม่มีโมโหหิวก็จะไม่มี
<chuckles> หลายๆคนจะเริ่มมีอารมณ์โมโหหิวตอนนั้นเพราะว่า11โมงแล้ว
ครับ
การประชุมก็ยังไม่เสร็จสิ้นสักทีเราก็ตอนนี้เริ่มหิวแล้วอารมณ์เริ่มมา
<laughs>
<chuckles>
ดังนั้นควรจะเปลี่ยนทัศนคติองค์กรว่า 11 โมงปุ๊บยืนประชุมก็ยืน จะเรียนก็ยืนเรียน
โอ้
ออนไลน์ก็ยืน
อืม ครับ
ได้เลยนะครับครับ
โอ
แล้วเขาบ้อกว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆนานนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเมื่อกี้จนถึง 11 โมงเนี่ยถ้าเราอยู่นิ่งๆเกิน 20 นาทีเราต้องพัก 5 นาที ทุกๆ 20 นาทีต้องพัก 5 นาที
คำว่าพักแปลว่าอะไรครับแปลว่าปิดหน้าจอทุกอย่างปิดหรือว่าแค่เปลี่ยนอิริยาบถเฉยๆอืม
พักก็คือให้ตัวเราเคลื่อนไหว ใช่ให้ตัวเราเคลื่อนไหวไปห้องน้ำให้ตัวเราไปจิบน้ำเพราะว่าสมองเราทำงานล้าเกินไป
อืมฮึ
ครับ
ครับ ดูเหมือนว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมา รับเลือกรับในสิ่งที่เป็นบวกแล้วในระหว่างวันก่อนเที่ยงให้มีการขยับตัวบ้างถูกไหม
ใช่
ไม่ให้อยู่ในอิริยาบถเดียวเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นเราก็คงจะล้าทั้งกล้ามเนื้อของเรารวมทั้งสมองที่มันคิดอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้มีการพักผ่อนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ ใช่ ถูกต้องครับแล้วก็เวลาช่วงบ่าย
เที่ยงอะ
3 โมงถึง
ครับ
5 โมงบ่าย
ครับ
3 โมงถึง 5 โมง ห้ามนอน
ห้ามนอน <chuckles>
ใช่เพราะว่าพอนอนปุ๊บเนี่ยสมองมันจะเฉื่อย
คำว่าห้ามนอนนี่หมายถึง โอ้
ไม่ได้เลยครับ3 ถึง 5เนี่ยร่างกายต้องเอาพลังงานทั้งหมดในร่างกายเนี่ยมาเผาผลาญ
อืม
มาแบบออกแรงเยอะๆให้ได้เหงื่อจะขยับอะไรให้ได้เหงื่อ6
อืม
นาทีจะดีมากๆเลยครับผม
อืม
เช่นเราย่ำอยู่กับที่นะครับย่ำอยู่กับที่เหมือนเป็นสวนสนามเนาะเหมือนทหารมีการยืดเหยียดมีการหายใจเข้าออกเร็วๆหน่อยท้าทายร่างกายหน่อยนะครับอันนี้ก็6 นาทีก็พอครับต่อไปเนี่ยเรามักจะลองมีเป้าหมายกับชีวิตหน่อยเช่น ถ้าอยู่บ้านเรายิ่งจะแบบ ดูรอบๆเลยว่าเราจะทำอะไรทานดี จะทานอาหารสุขภาพไหมจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักดี
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
จะทำอะไรให้กับสัตว์เลี้ยงไหมจะต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไหมหรือว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองยังไงนี่ครับเป็นช่วงที่เราสามารถทำได้15
อืมฮึ
นาทีต่อหนึ่งกิจกรรม
โอ้ดูเหมือนจะเป็นช่วงที่เราดูแลตนเองหรือคนที่อยู่รอบข้างเรา
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นคล้ายๆเป็น self time ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ครับ
และที่สำคัญเราต้องการมุมสงบนะครับเราจะต้องนอนภายใน5 ทุ่มเพราะว่า growth hormone เนี่ยนะครับช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเนี่ยมันจะออกมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับดังนั้นนอน5
อืมฮึ
ทุ่มจะดีมากๆครับ